สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาเรียนรู้ในระเบียบกฎหมายเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างของท้องถิ่น ซึ่งเป็นในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบล เป็นกรณีศึกษาขององค์การบริหารส่วนตำบล ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยมีการรวมการจัดซื้อจัดจ้าง เป็นเรื่องของการซ่อมแซมผิวถนน เป็นโครงการเดียวกัน โดยเพื่อที่จะ ให้ผู้รับจ้างรายใหญ่มาเป็นผู้รับจ้าง ซึ่งโดยสภาพแล้วนั้น ไม่อาจจะรวมเป็นโครงการเดียวกันได้ ถามว่าตรงนี้สามารถกระทำได้หรือไม่ ก็คือโดยสภาพเนี่ย ไม่อาจจะนำ มารวมเป็นโครงการเดียวกันได้โดยสภาพ นะครับ ทีนี้อบต.ไปดำเนินการรวมเป็นโครงการเดียวกันในการ ประกาศให้มีการจัดซื้อจัดจ้าง เพื่อที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการรายใหญ่มาเป็นผู้รับจ้างสามารถกระทำได้หรือไม่ ในเรื่องนี้เป็น กรณีศึกษานะครับ แนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ อ หนึ่งสี่เก้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราลองมาดูในรายละเอียดคำวินิจฉัยของศาล ในการ พิจารณาจัดจ้างซ่อมผิวถนนจำนวน เก้า ช่วง ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบล นอกจากจะต้องคำนึงถึงลักษณะและประเภทของงานก่อสร้าง รวมถึงคุณสมบัติของผู้รับจ้างแล้วเนี่ยยังต้องคำนึงถึงสถานที่ตั้งของโครงการประกอบด้วย เมื่อสถานที่ดำเนินการแต่ละแห่งนั้น ล้วนมีที่ตั้งอยู่คนละจุดนะครับ ก็คือแต่ละโครงการเนี่ย มันอยู่คนละจุดกัน และก็ห่างไกลกันคนละหมู่บ้าน ไม่ได้เชื่อมต่อโดยสภาพของโครงสร้าง จึงไม่อาจจะรวมว่าจ้างเป็นโครงการเดียวกันได้ การที่องค์การบริหารส่วนตำบลนำมารวมการจัดจ้างเป็นโครงการเดียวกัน โดยคาดหมายเพื่อจะให้ผู้รับจ้างรายใหญ่มาดำเนินการตามโครงการดังกล่าว อันเป็นการหลีกเลี่ยงผู้รับจ้างรายย่อย จากการคาดการเองว่าจะไม่สามารถดำเนินงานก่อสร้างได้ ตามความประสงค์ การดำเนินการดังกล่าว จึงมีลักษณะเป็นการที่ไม่เปิดโอกาสให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย การที่นายอำเภอนะครับในฐานะผู้ใช้อำนาจกำกับดูแล ได้ออกคำสั่งให้องค์การบริหารส่วนตำบลยกเลิก และระงับการดำเนินการตามประกาศ ประกวดราคาจ้างเหมา ซ่อมสร้างผิวถนนที่พิพาท และผู้ว่าราชการจังหวัดก็เห็นชอบด้วยกับความเห็นดังกล่าว จึงเป็นการใช้ดุลพินิจที่ชอบด้วยกฎหมายแล้ว เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการ กระทำโดยมิชอบนะครับเป็นการไปเอื้อประโยชน์ให้กับผู้รับจ้างรายใดรายหนึ่งถือว่าทำให้มีการแข่งขันเกิดขึ้นอย่างไม่เป็นธรรมนั่นเองนะครับและ โครงการซ่อมผิวถนนทั้งเก้าช่วงเนี่ย เมื่อดูแล้วโดยสภาพนั้นก็ไม่อาจจะรวมมาว่าจ้างเป็นโครงการเดียวกันได้เนื่องจากว่า แต่ละจุดนั้นที่ตั้งแต่ละจุดนั้นอยู่ห่างไกลกันอยู่คนละหมู่บ้านและก็ไม่ได้เชื่อมต่อกันโดยสภาพแต่อย่างใดนั่นเองนะครับ